ใช้คิดนะ วันเอาใบโฉนด
บ่ไปบ่ไปบ่ไปพุ่นมาคุยกันอยู่พี่เลย
ไปไปไป หัวประกันรองมาเตี้ย
บ่ประกันเด้พอ
เอา
บ่ไปเว้ากันแล้วว่าบ่ประกัน
เนี่ย ปล่อยถึงเลย
ว่า
ปล่อยคือว่าประกัน
เออ
เอาขึ้นรถเลย มั่งรถหลับเขาไม่หนีไปใช้หรอก
ครับ
เอาขึ้นรถเลยเว้ยเอาขึ้นรถเลยเว้ย นี่กี่ถามบ่
โทรศัพท์
บอกลูกลูกสาว
เดี๋ยวเขาจะตามไปครับ
ไอ้นี่พี่น้องแกมากไป
กินแต่เล่าเท่านั้นเห็นเหมือนแต่ก่อนโควิดเด้อ
บอกกันยังว่าคืนนี้เราบอก
เอ้าก็ว่าลูกเขยเสียงดังทะเลาะกันกับลูกสาวซื่อๆนี่ล่ะได้ยินก็เป็นความโมโหเราเป็นวัยรุ่นใจร้อนอยู่แต่เก่า
<laughs>
เพิ่นก็มีดีกรีนำทุกคนทุกที่มีดีกรี
หมายถึงว่าเมื่อคืนตาก็มีอาการเมาเหรอคะ
มีอยู่จ้า
อืม ลูกเขยก็เมาเหมือนกัน
แม่นจ้าเพราะว่าไปพ่อตาก็ไปสังสรรค์ไปเล่นอยู่นำกับหมู่ลูกเขยก็ไปทำงานเลิกงานแล้วก็กินก็มา
อืม
บ้าน เป็นเรื่องประจำของลูกเขยเขาก็กินอยู่บ่เซาเลิกงานแล้วเขาก็กิน
ค่ะ
จะมีเรื่องกันบ่อยบ่ครับ
บ่จ้า ก็มีเรื่องครอบครัวเขาก็เว้ากันแฮงธรรมดานี่ล่ะ ฉันก็บ่ได้อยู่ในเหตุการณ์ดอกเพราะว่า ฉันก็มาทีหลัง